เสี่ยอาร์มสั่งลุยครับ
เรียบร้อยจะทำการปล่อยทันที
ลุงหลอดอยู่บ้านสามขาอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้ มาเชียร์บั้งไฟเสี่ยอาร์มสั่งลุยนำกันครับ ราคาสามหาครับ
ลูกหลานทีมงานเสี่ยอาร์มสั่งลุย นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงสัปดาห์ทำเวลาได้หลายๆ ทำคะแนนได้เยอะเยอะ ดำนาเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยไหมยาม เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ย ขอทีมงานเสี่ยอาร์มสั่งลุยจงโชคดี
สองไป
ไปให้ได้ไปให้ได้ยาโอ้โหตึงๆแล้วครับเสี่ยอาร์มสั่งลุยครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ โอ้โห
บ่แน่นอน
ไฟไหม้มือเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนครับ โอ้โหครับ ไปบ่ถึงฝั่งฝันครับ
ตามใจอายหักมา มาถือฟ้ามา เจ็บเขาแล้วเจ็บฟ้ามา
ไหลเลยครับคุณไปทางเขาอ่อนหลอดครับผ่านแล้วผ่านเลยครับเสี่ยอาร์ม
รับประทาน
เสี่ยอาร์มสั่งลุยครับ สู้แล้วสู้บ่ไหวครับ
ลำดาบรุนแรง
ลำดาบรุนแรงครับ แถมยังไหลลงมาติดตามอีกครับ น่าเสียดายมากๆครับ
ขอประทานตะเวธนการเสียอามนะครับ ราคาเสียที่
ราคาเสียที่แล้วครับ แก่โตไม้ในบางนาครับ รอฟังเวลาจริงครับเสี่ยอามสั่งลุยครับ
หนึ่ง
เสี่ยอามสั่งลุยลงมาแล้วครับผม ทำเวลาได้สองร้อยคะแนนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดี